เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2568 ที่โรงแรมเจ้าพระยาธาราริเวอร์ไซด์ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท นายวิษณุ วิทยวราวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท เป็นประธานเปิดมหกรรมออม 51 ปี ทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ระดับภูมิภาค จังหวัดชัยนาท โดยมีนายชัยณรงค์ กาญจนกันโหพัฒนาการจังหวัดชัยนาท กล่าวรายงาน และวัตถุประสงค์ในการจัดมหกรรม พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอ นักวิชาการพัฒนาชุมชน รวมถึงนายประกาศิต ตั้งสกุล หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การส่งเสริมและพัฒนา รักษาการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาเขต 13 ผู้แทนธนาคารออมสิน และธกส. สาขาชัยนาท คณะกรรมการ และสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตร่วมในพิธีเปิดและร่วมจัดนิทรรศการ โดยจังหวัดชัยนาทกำหนดดำเนินโครงการมหกรรมการออม 51 ปี ทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ระดับภูมิภาค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แนวคิด และการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของกรมการพัฒนาชุมชน และเพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออม มีวินัยทางการเงิน และการมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 100 คน ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอ คณะกรรมการ และสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หน่วยงานภาคีภาครัฐ และภาคเอกชน โดยกิจกรรมประกอบด้วย 1. เวทีเสวนาหัวข้อ ก้าวต่อไปกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในการขับเคลื่อนทุนชุมชนหนุนเสริมเศรษฐกิจฐานราก 2. พิธีอ่านสารอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนื่องในโอกาสวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครบรอบ 51 ปีวันที่ 6 มีนาคม 2568 3. มอบเกียรติบัตรแก่สมาชิกดีเด่นและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตดีเด่นจำนวน 16 รางวัล 4. การบรรยายหัวข้อทบทวนการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และทิศทางการขับเคลื่อนงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 5. นิทรรศการมหกรรมการออม 51 ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ระดับภูมิภาค